คริสต์มาสปีนี้ค่ะน้องยาย่ามาในชุดเดรสสั้นสีแดง เอ้ยน่ารัก ชุดนี้เป็นชุดที่พี่แอลลี่เลือกให้ค่ะ ในปีนี้ซานต้าที่เมืองไทยกับแซนตี้ที่ออสโลเนี่ยเขาเป็นแม่งานในการจัดงานคริสต์มาสทั้งสองประเทศ เก็บตกคืนคริสต์มาสของครอบครัวคุกิมิยะเมื่อวานนี้ค่ะ
อาหารป๊าป๊าน่าทานจังเลย นี่นะคะ
ซุปเห็ด
ซุปเห็ด อร่อยไหมคะป๊าป๊า อร่อยไหมคะ
โอชิไหมโอชิไหมป๊าป๊า
ถามไปแล้วบอกอร่อย
อร่อยจริงๆวันนี้อร่อยมาก ลูกชายป้อนจัดให้จัดให้
อืม
น่าทาน
Every word I move so descriptive like an adjective.
น่าทาน น่าทานอันนี้ก็น่าทาน
I got.
ของโปรดป๊าป๊าทั้งนั้นเลย อืม
พี่นงลองไปดูให้หน่อยว่าเขาเอาอะไรมาเพิ่มอีกครับตรงห้องครัว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ให้โอ้ยเกือบไปแล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหกไหมห้กไหม
วไม่หกไม่หก ให้ต่อ
ป๊า ร้อนก่อนไม่ได้เดี๋ยวเมาพรุ่งนี้ก็จะทานไงจะไปต้มก่อน
อาร์ต แม่บ้านโป ยิงเอาโป
นะครับ ไปข้างผมใหม่
เดี๋ยว
ได้เลยครับ
มันจะผิดกับบุญมั้ยเนี่ย
ทานอ่ะโรงพยาบาลอยู่ใกล้อยู่
มันไม่ ใจของมัน
แครอทมะเขือเทศแครอท celery
ค่ะอร่อยที่สุดเลย
มันฝรั่ง แค่นั้นแหละ เขาใส่กัน ทำเลยถ้าเหลือผัดทำซุป อยู่ได้เป็นเดือนไม่เสีย
มันก็เหมือนจะเป็นคนจีน